กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ยังคงปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพณประเทศซูดานด้วยความเข้มแข็ง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามสถานการณ์การปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่กับทีมข่าวภาคสนามครับ
ข่าวสารในพื้นที่ปฏิบัติการเป็นสิ่งที่สำคัญครับเนื่องจากว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะนำมาพิจารณาเพื่อหาหนทางในการปฏิบัติงานในพื้นที่ วันนี้ผมและทีมข่าวภาคสนามจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่ปฏิบัติการโดยผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราในวันนี้ท่านเป็นนายทหารฝ่ายการข่าวของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูท่าน
ครับสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่ปฏิบัติการของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลย สถานการณ์ในห้วง1 เดือนที่ผ่านมาที่เราได้มาปฏิบัติงานในพื้นที่ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง จะมีเหตุการณ์รุนแรงพื้นที่ของ Sector South เป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มกองกำลังของรัฐบาลและกลุ่มต่อต้านของ SLA ผลกระทบที่ต่อเนื่อง มาถึง Sector West ของเราก็คือในเรื่องของการ เพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ UN เวลาออกไปปฏิบัติงานในพื้นที่ต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปด้วย นอกจากนั้น การกำหนดเคอร์ฟิวให้กับเจ้าหน้าที่ UN ตั้งแต่ห้วงเวลา 4 ทุ่มจนถึง 7 โมงเช้าไม่ให้ออกจากเคหสถานก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเจ้าหน้าที่เอง การลงประชามติในพื้นที่สุดานใต้เริ่มลงประชามติตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 จำนวน 7 วันนะครับ ผลการลงประชามติจะประกาศผล ประมาณ 1 เดือนหลังการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อย ซึ่งผลการลงประชามติจะมีผล ว่าจะสามารถแยกเป็น ประเทศใหม่หรือว่ายังคงเป็นส่วนหนึ่งของซูดานต่อไปเนี่ยเมื่อ จำนวนผู้ลงประชามติมีจำนวน 60% ของจำนวนทั้งหมด
ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ปฏิบัติการจะเป็นอย่างไรทหารไทยก็ยังคงที่จะมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพต่อไปครับทางนี้ก็เพื่อเชื่อเสียงของประเทศไทยและคนไทย จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพผมสิบเอกบรรพตกิ่งก้านรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน